จากของนายโพธินะครับ
สวัสดีครับโอ
อือ จีจี้อาลงโอ้โห
้ จำได้เหรอจำกันได้เหรอ ไม่นี่
โอ้เป็นไงเนี่ยเป็นไงเนี่ยอืมอืมอื
จำกันได้จำกันได้ โอ้โหคิดถึงใหญ่เลย
ม โอ้โหคิดถึงมาคิดถึง โอ้เป็นไงล่ะลูกเป็นไงเป็นไงสบายดีสบายดี
ฮะ โอ้โห อยู่ด้วยกันคิดถึงมากอะดิดูดิ
โอ้ คิดถึงกันเป็นยังไงบ้างครับผม
นะสวัสดีครับทุกท่านอีกทีซียูนะฮะหลังจากเอาก๋วยเตี๋ยวไปให้กับนะครับ
สวัสดีครับ
ทางด้านพี่บ่าวแล้วนะฮะก็แวะมา ตรงนี้นะฮะ กัปตันอย่าเข้าไปใกล้เขา ไม่ได้รังเกียจเดี๋ยวเราจะเดือด <laughs> อย่าไปใกล้เขา
ไป เอาถ่าย ถ่ายแบบระยะห่างดีกว่า
โอ้เราคุยกันตะโกนดีกว่า
เข้าได้ไม่เป็นไร
ได้แล้วเหรอดีขึ้นยัง
เดี๋ยวขอพับขากล้องก่อนนะสิ
กิน
โอ้โอเคแล้วแหละทางนั้นฮะยังเหรอ
ยังยัง
ที่ผมขอใช้วิธีนี้
<laughs> เอาจอเลยเหรอ
ใช่
โอ้ยอ
นี่ไง เราเข้าใกล้ไม่ได้เราถือกล้องไปเลย
เนาะ มาบุกมาถามอาการเอ็นใน
อ่ะ
อืมเป็นอย่างไร
เมื่อกี้เกือบพาไปโรงพยาบาล
ไหนบอกว่าใครขึ้นอีกแล้ว
ไข้ขึ้นเมื่อคืนตอนประมาณตีสาม
ไข้ขึ้นเดี๋ยวค่อยไม่ได้นอนเช็ดตัว
อืม
เหรอ
เมื่อเช้านี่ก็เช็ดตัว
อืม
เอ
ทราบข่าวไข้ขึ้นเดินไม่ค่อยได้ไงก็เลยต้อง
๊
ใช่
รีบมากันเนี่ยเมื่อกี้ไปซื้อของอยู่
พอดี ครับผม
ดีขึ้นไหม
ทีนี้ก็กินข้าวตอนเที่ยงค่อยก็ไม่รู้จะทำยังไงค่อยถามว่าไปโรง
เอาไหมเดี๋ยว
คือ
พยาบาลไหม
พาไปหาหมอ
ไปไหมนี่
คือมันเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ผมเนี่ย
โอเค
อะไรอีกอะ
กินกินยาที่หมอท่านให้มานะ
เสียง
อ่า
กินจนหมดแล้ว
เปลี่ยนด้วยนะ
อ่า
กินหมดทุกอย่างแล้วมันไม่ดีขึ้นมันปวดมันลุกไม่ขึ้นมันปวดเนื้อมันมันปวดทั้งตัว
อ่า อืม
มันไม่มีแรง
แป๊บหนึ่งครับ เอฟ ซี ขออนุญาต
มันปวดทั้งเนื้อทั้งตัวมันไม่มีแรง
อืม
แล้วสุดท้ายรู้ไหม
ยังไม่รู้
ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้วผมก็เลยซัดฟ้าทลายโจรที่
อ่า
เอฟ ซี ส่งมาน่ะ
โอ้นั่นเรียกของดีเออ
สองเม็ด กินสักพักเหงื่อออก
อ่า
หูจากที่มันอื้อเอ้ามันเปิดขึ้นเอ้ามันทำไมได้ยินชัดกว่าเดิมอ่ะ
อ่า
ก็เลยลุกมาเดินเอ้า มันไม่ปวดเมื่อยแล้วนี่หว่า
เหรอ
เออ
อืม
เมื่อกี้เนี่ยประมาณ
ก็ให้กินมาตอนเที่ยงนะสองเม็ดตอนแรกเขาว่า
ประมาณก่อนที่พวกเจ้า
โอ
จะพาไป
จะมาประมาณสั้ก ไม่ถึงชั่วโมงเนาะไม่ถึงชั่วโมง
อื มก็เลย
ฟ้าทลายโจร
ได้เมื่อกี้ผมก็ยังนอนลุกไม่ขึ้นอยู่
อืม
ผมว่าจะเข้ามาบอกอยู่ว่ากินฟ้าทลายโจร
อืม
แต่โชคดีกินซะก่อน
เหมือนรู้เลย
เหมือนรู้เลย
โอ้
โอ้โหดีมากเลย
นะครับเหมือนรู้เลยคุณ
กินไปสองเม็ด
เนอะ
อืม
ใช่ก็เลยดีขึ้นเลย
กินอีกทางนั้นน่ะ
อะ
ก็ตอนเย็นนั่นแหละถึงกินอีก
ค่อยกินสี่เม็ดนะฟ้าทลายโจรอ่ะ
อืม
ฮะ
กินไปสอง
ค่อยกินสองในนั้นน่ะ
สี่สี่แต่ว่าแต่แต่ละบริษัทอาจจะไม่เหมือนกัน
มั่วอีกแล้ว
อืม
เออ
ไอ้รุ่นของผมอ่ะผมกินสี่ตอนนั้นอ่ะ
เลยดีขึ้น
อืม
ดีเพราะฟ้าทลายโจรไอเราก็ คิดว่าเออเดี๋ยวมันไปตีกันกับยาที่หมอมันให้
โอ้เขากินคู่กันเลย
ก็เลย ก็เลยยังไม่กิน กินแต่วันแรกที่มันเป็น กินวันแรกสองเม็ดแล้วไม่รู้สึกอะไรคงจะไม่ได้ช่วยอะไรหรอกฟ้าทลายโจร
อืม อืม
ก็เลยเมื่อกี้มันไม่มียาจะกินแล้วก็เลยลองกินดู
อืม อืม
เพราะว่าลองมาหมดทุกยาแล้ว
ใช่ก็พอกินเอ้าทำไมมันเหงื่อออกมันมีแรงขึ้นเลย
อืม
อืม ถ้าเหงื่อออกแสดงว่ายาเดิน
เออ
ใช่
ออกฤทธิ์แล้ว
เออ เหงื่อออกเมื่อกี้
ตอนแรกเหงื่อไม่ออกเขาเช็ดตัวจนเหนื่อยเนาะค่อยก็จะ
ใช่
เหรอ
พาขับซาเล้งนั่นแหละไปโรงพยาบาล
ตอนแรกว่าจะไปกิน
เรื่องจริงเขาไม่ได้โกหก
กินข้าวอิ่มแล้วว่าจะไปโรงพยาบาลวะ
อืม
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 ไปโอ้ไม่ไหวอะนอนสัก
ค่อยจะขับมินิก็ไม่กล้านั่งก็ค่อยเนาะค่อยก็จะให้นอนในซาเล้งนั่นแหละ
อืมขากล้องสวยเนาะ
ใช่
แล้วเอาฝาก
ไปไหมต้องไปหาเปล่า
ฝาก ให้น้องเอิร์ธด้วย
มาแล้วเหรอ
มาแล้ว
มาแล้วมาเมื่อกี้นี่
อืม
อ๋อ
ต้องไปหาหมอไหมนี่
ไม่ไปครับ
ไม่ต้องแล้วนะมั้ง
ถ้าไปจะได้พาไปอ่ะนะ
ฮะ
ไม่ต้องแล้ว
หายแล้ว
น่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ
เหรอ
เอฟ ซี ก็เป็นห่วง
เพราะว่า
พวกเราก็เป็นห่วง
อาการตอนนี้ก็คือ เรี่ยวแรงมันก็มีแล้วไง
ไม่ใช่อย่าชะล่าใจเลยไปทำอะไรล่ะเพลาๆก่อน่นะอะไรมันมันคุณเห็นขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยวันหนึ่งสองวันแล้วเนี่ย
ใช เราต้อง ต้องเว้นระยะห่างแบบนี้นะ
เนาะ
เอฟ ซี
กินยาแล้วก็พักดูอาการสักหน่อยอย่าเพิ่งเฮ้ยหายแล้วซัดอะไรก็ว่ากันไปอีกเดี๋ยวก็ยาวอีก
ยังไม่ได้กินอะไรตอนเย็นนี่ก็
ยังยัง
เออ
กินต้มจืดแหละ
ตรงนี้ก็เบาๆไปก่อน
อืม
กินอาหารเบาไปก่อน
อืม คือเราก็ไม่รู้เนาะ
ใช่
เราก็ไม่รู้ว่ามันมันไม่ถูกกันไกลต่อนะ
อืม
เฮ้ยคนคนไม่ส
หรือว่าตอนนั้นมันหมดฤทธิ์บอกเมื่อวานกินตอนเที่ยง
มันไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอกไม่เกี่ยวหรอก
คนไม่สบายมันไม่มันไม่ค่อยถูกกับต่ออยู่แล้วปกติอะมันจะมีสารอยู่นิดนึง
อืม
อืมมันเป็นพิษไง
อืม
อืมมันมีพิษอยู่
มันมีพิษไงมันพิษ
เราก็ไม่รู้มันเห็น
ต่อพวกต่อพวกหนูพวกงูอะไรพวกเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
เห็นว่าของอร่อยเราก็เอาไม่รอแล้ววะ
เออ
เอาเลย มันไม่ได้กินนานแล้วไง
ผู้เจ้าขี่รถไปไหนมา
กะว่าแบบ
ฮะ
ไอเอาของไปให้บ้านพี่บ่าว
เอาเอา ก๋วยเตี๋ยวไปให้ลูกพี่
ฮะ
อ้าวลูกพี่เจ้ามานี่บอก
เอาพี่บ่าวมันไม่ได้ไปเหรอ
เรามากินข้าวเนาะเราเมื่อยถาเนาะ
เออ
เออแล้วอันนี้นะ
นี่ซี
ฮะ
ค่อยอนุญาตให้น้องเอิร์ธไปโรงเรียนกับลูกข่อยเด้อครับเผื่อให้เขาไปเจอเพื่อนฝูงอะไรก็ว่ากันไป
ฮะ
ไปฮะ
ไปโรงเรียนยังไง
ไปด้วยกันกับมุงข่อยนี่แหละแล้วทีนี้ไปเจออ่า บูบูอ่ะไปทำงานโรงเรียนอยู่แล้วแล้วไม่มีเงินกินข้าว ก็เลยโทรมาแล้วก็มากินข้าวด้วยกันที่บ้านที่ที่ร้านแล้วก็กินข้าวเสร็จบูบูกับเอิร์ธเขาคุยกันแล้วก็บอกว่าเขาอยากไปดูบรรยากาศที่โรงเรียน เขาก็เลยบอกว่าไปเลยถ้างั้นเผื่อเขาอยากมีเปิด
อืม
เปิดโลกทัศน์เขานะอยากให้เขาไปดูไปอะไรเงี้ยอยู่กับกับลูกค่อยนั่นแหละอยู่โรงเรียน
อืม
มันไม่ได้มากันทุกคนเด้เขาไม่ได้เปิดเทอมไหนเขาปิดเทอมแล้วแล้วก็มาทำงานพิเศษกัน
อ๋อ
ก็จะมาเฉพาะบางคน
อ๋อตอนนี้เด็กๆปิดเทอม
อ่าปิดเทอมแล้วแต่เขาไปทำงานพิเศษกัน เขาก็เลยเออเผื่อไปเจอเพื่อนไปเจออะไรแบบนี้นะ
อ๋อ
ข้อยก็เลยขออนุญาต
อืม
ขอถือสาวิสาสะอนุญาตเขาซะ
ไปเลย
เออเพราะว่าลูกข่อยก็ ก็ไปหันนะเขาก็เลยว่าเอออนุญาตให้ไปหันนะ
อืม
อืมนั่นแหละ
ไปวันนี้บอก
เมื่อกี้ไปเมื่อกี้นี่
ไปเมื่อกี้นี่ ตอนแวะกินข้าวเที่ยงกัน
อืม
เขาไปซื้อของกับมุคอยอะไรเอิร์ธอ่ะแล้วไปกินข้าวแล้วก็เจอกันที่ร้านไงก็เลยให้ไปด้วยไง
อืม
ก็อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนี่ไง
อืม
เออนั่นแหละก็ให้
เออเออเอาเอาตามนั้นแหละก็ไปก็ไปน้อง
ก็บอกเขาเลยแหละ อืม
ก็อย่างว่าแหละน้องเขาโตก็จริงแต่ว่า
อืม
เขาเพิ่งจะออกจาก
อืมออกจากบ้านใช่ไหม
ห้อง อืมตลอดระยะเวลาตั้งแต่เล็กจนโตไม่เคยออกจากห้อง
อืมนั่นแหละอืม
เพิ่งจะออกก็เหมือนกับว่าเพิ่งจะเปิดโลก
นั่นแหละ
กว้างตอนนี้
อืม
เราสองคนนี้พูดอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
อืมไม่เป็นไรหรอกช่วยช่วยกันขัดเดี๋ยวมันก็ดีแหละ
เออ
เดี๋ยวเข้าที่เข้าทางไม่ต้อง
โอเคนะ
เราไม่พูดแล้วเราเรา
ซีเรียสหรอก
ถ้าไม่ไหวยังไงก็กริ้งกลางไป
ยกไว้ก่อน
อืม
ได้ได้
เดี๋ยวจะด่วนเข้ามาเลย
อือฮึ
ก็ดีขึ้นแล้วล่ะดีเมื่อกี้นี่เอง
สุดท้ายเพราะสมุนไพรไทยแท้ๆเลย
อืม
เอออย่าฟ้าทะลายโจรมองข้าม
มองข้ามตั้งนานทำไปเล่นไปเป็นโควิดแรกๆเขายังให้กินฟ้าทลายโจรอย่างเดียวเลย
ใช่ใช่ช่วงนั้นนะ
ผม
โอ้
กินยากินที่จะเป็นกำเลยกินจนกลืนจนไม่ลง
โอ้บางทีเคมีมากเราก็ไม่ได้ อะไรหรอกเนาะมันก็เอาธรรมชาติมั่ง
เออ พอไปมาสองเม็ดอยู่เลย
อืม
หาย ไม่ได้หายหรอกมันก็ อาการมันก็ดีขึ้นอ่ะ
อืม
อืม
โอเคเนาะ
ดีขึ้นกว่าเก่า
มีเรี่ยวมีแรง
พี่นายก็บอกว่าดีขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย
เพราะฟ้าทลายโจร
หลังจากที่กินฟ้าทะลาย
ดีขึ้นเยอะเลยดีขึ้นเยอะ
ฟ้าทลายโจรเข้าไปนะครับ
ใช่ถ้ามาถ้ามาช่วงเช้าเมื่อเช้าก็อาจจะไม่ได้คุยด้วยเลยแหละ
อือฮึ อืม
ไม่มีแรง
ซึ่งผมก็ใส่เม็ดมาอย่างดีนะ เอฟ ซี
ใช่ผม
โอ้ไหนๆมาแล้วเนี่ยแบ่งเลย
ผมก็ใส่ครับ
เอา
อะไรเหรอ
เอาแมสมาแบ่งหน่อย
ผมก็ใส่
อืม
พอดีว่าเมื่อกี้มี
อ๋อใส่เม็ดอยู่เนาะ
มีผู้ใหญ่ใจดีส่งแมสมาเออ
อ๋อ
ก็เลยว่าจะแบ่งทีมงานไปสักหน่อยให้ไปใส่กัน
อ๋อ อืม
โอเคครับหายไวๆถ้าไม่
ช่วงนี้มันระบาดอยู่
อือฮึ
ครับผม
ไหวยังไงก็กริ้งกลางไปเลยยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่ใช่
ครับขอบคุณมากครับผม
เดี๋ยวจะรีบวิ่งเข้ามาเลย
กัปตันดัมซิ่งรถด่วน ambulance
ใช่พร้อม standby
ต้องเขาคนนี้
ใช่
พร้อม standby เลย
ไม่มีไม่ได้กินหรอก
อือฮึ อือฮึ
โอเคครับผม
รถเขา รถแรง
ใช่อ่ะเดี๋ยวก็
คลิปนี้ขออนุญาตอัพไว้เพียงแค่นี้ครับ
โอ้อ่ะฮะเดยังกึมก็
เอาไว้ใช้
อืม
ให้สำหรับทีมงานเราขอบคุณ
พี่นายก็เอาแมสมาให้เอ้ย
ครับ
มากๆขอบคุณครับ
มาให้ครับผม
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะฮะที่ส่งแมสมาให้กับทีมงาน
ครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะ
นะฮะเดี๋ยวจะปิดเลยดีกว่าปิดปากเลยดีกว่าทุกท่าน
ครับเดี๋ยวเราให้พี่บ่าวด้วยน้องปอน
อ่า
ทำไป
ด้วยเราให้
ปิดปาก
เล่นไป
น้องปอนมาก่อน
คลิปนี้ขออนุญาตอัปเดตไว้เพียงแค่นี้ครับผม
ผม ปิดเลยพี่น้อง
ให้พี่บ่าว
ก็ขอขอบคุณทีมงานนะเนาะ
ขอฝากคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะฮะทุกท่าน
มาเยี่ยมมายามหายแล้วพอดี
ครับผมครับผมดูแลตัวเอง
นะถือว่าโอเคมากเลย
อือฮึ อ่ะผมก็ฝากคลิปไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
น่าจะทยอย